สวัสดีพี่น้องช่องนิรุตเนาะ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องไอ้บอยเขมรนะ ที่มันเป็น ไออินฟูอยู่กัมพูชานะครับ ผมจะมาพูดเรื่องของมัน นะไม่ใช่เกาะกระแสหรอก นี่คือความจริง นะ พี่น้องลองคิดดูว่าถ้าเกิดไอ้บอยพูดตรงข้ามกับ ผู้นำของมันที่ออกสื่อว่าอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้ามันพูดตรงข้าม ผลลัพธ์ของมันคืออะไรรู้ไหม ก็คือตายนะครับนะ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้บอยที่อยู่ในดงเสือดงจระเข้เนี่ย มันคือวิธีการเอาตัวรอดของมันถือว่ามันฉลาดนะพี่น้องถ้าเกิดว่าวันใดวันหนึ่งเนี่ยมันออกมาพูดตรงข้ามกับผู้นำของมันเองเนี่ย จุดจบของมันก็คือตายไม่ตายก็ติดคุกนะติดคุกหัวโตแน่นอนครับ นี่มันเป็นกลยุทธ์การเอาตัวรอด มันรู้อยู่เต็มอกนะครับว่าสถานการณ์ชายแดนมันเป็นยังไงทหารมันตายเท่าไหร่ หรือยังไงนะครับมันรู้เต็มอกพี่น้องนะ แต่มันก็ต้องพูด โกหกเพื่อจะได้เข้าข้าง ทางผู้นำของมันเองถ้าเกิดมันพูดตรงข้ามที่กับผู้นำมันพูดเนี่ย ผลลบ กับตัวมันอย่างแน่นอนกับครอบครัวมันอย่าง แน่นอนครับธุรกิจ ที่มันเปิดร้าน ล้างรถนะ มันก็จะโดนยึดธุรกิจที่มันเปิด ร้านขาย ปั๊มน้ำหรือว่า อะไรต่างๆเนี่ยพวกมันก็ จะเดือดร้อนนะครับไม่ใช่เดือดร้อนเฉพาะมันเดือดร้อนทั้งตระกูลว่าง่าย ฮุนเซนไม่ปล่อยไว้แน่ถ้ามีใครมาพูดตรงข้ามกับ ฮุนเซนนะครับ นี่ก็คือความจริงเนาะพี่น้องถือว่าไอ้บอยเป็นคนที่ฉลาดนะพี่น้องเลย เป็นคนที่ฉลาดเอาตัวรอดได้นะฮะในดงเสือดงจระเข้เนี่ย เหมือนกับคำสุภาษิตไทยว่าเข้าเมืองตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามตอนนั้นนะ ไอ้บอยก็เป็นอย่างนั้นครับตอนนี้นะฝากพี่น้อง ชาวไทยนะครับ ส่งกำลังใจให้ทหารแนวหน้าของเราซึ่งปฏิบัติตอนนี้อยู่อย่างยากลำบากเนาะ ขอเป็นกำลังแรงใจให้กับทหารด้วยครับ ช่องนิรุตสวัสดีครับผม